ติดตามสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์กับศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิสรา ยอดสมาชิกกองทุนสตรี 12 ล้านคน นายกดันเติมเงินล็อตสอง อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวถึงความคืบหน้ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีว่าปัจจุบันมีสตรีมาลงทะเบียนแล้วประมาณ 12 ล้านคน อยู่ในระบบแล้วกว่า เจ็ด ล้านคน และอยู่ระหว่างเร่งบันทึกข้อมูลอีกกว่า สี่ ล้านคน โดยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานประชุม โดยมีวาระสำคัญเรื่องการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ รวมทั้งกำหนดกรอบยุทธศาสตร์ ซึ่งหลังจากนั้นจะจัดให้มีการคัดเลือกกรรมการระดับจังหวัดและตำบล ทั้งนี้ในต้นเดือนธันวาคมจะมีการโอนเงินที่เหลือเข้ากองทุนอีกร้อยละแปดสิบ หลังจากส่งมอบไปแล้วจังหวัดละ ยี่สิบ ล้านบาท ชี้โครงการอุ้มยางพาราตกถึงชาวสวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามรัฐบาลส่วนต่างราคา หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทใครรับ นายเพิกเลิศวงพงศ์หัวหน้าพรรคยางพาราไทย วิจารณ์โครงการรักษาเสถียรภาพราคายางของรัฐบาลที่ใช้เงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และได้รับงบประมาณเพิ่มอีก สามหมื่น ล้านบาทว่า ขณะนี้โครงการรับซื้อยางไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น ตัน โดยมีเพียงร้อยละ สามสิบ หรือ ห้าหมื่น ตัน ที่เป็นของเกษตรกรชาวสวนยางจริง ส่วนอีกร้อยละเจ็ดสิบ ไม่ทราบว่าเป็นของกลุ่มสถาบันเกษตรกรใด ทั้งนี้พบว่ามีผลประโยชน์จากส่วนต่างราคาถึง ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ระหว่างราคารับซื้อกับราคาขาย คิดเป็นเงินรวมแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท กระทรวงอุตสาหกรรมเข้มทบทวนใบอนุญาตและปรับเพิ่ม โรงงานสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมแก่ชุมชน กระทรวงอุตสาหกรรมมอบหมายให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมทบทวนขั้นตอนการพิจารณาออกใบอนุญาตโรงงานที่เข้าข่ายสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน รวมทั้งโรงงานที่ถูกร้องเรียนซ้ำซากทุกประเภท โดยจะพิจารณาเรื่องการก่อสร้างโรงงานเป็นพิเศษ หากโรงงานไหนที่ก่อสร้างก่อนได้รับอนุญาตจะถือว่าทำผิดกฎหมาย นอกจากนี้ยังให้ทบทวนเพิ่มค่าปรับการกระทำผิด เช่น กรณีก่อสร้างโรงงานก่อนได้รับอนุญาตจากเดิมปรับ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่หมื่น บาทตามขนาดโรงงาน เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้หากยังไม่แก้ไข จะปรับทุกครั้งที่พบความผิด รวมทั้งแจ้งความดำเนินคดี กระทรวงวิทย์มอบมีเดียบ็อกซ์ช่วยท้องถิ่นรับมืออุทกภัยวางแผนเกษตร กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอบอุปกรณ์ติดตามสถานการณ์น้ำอัตโนมัติ หรือมีเดียบ็อกซ์ให้แก่เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่งร้อยสามสิบสอง แห่ง จากที่มอบไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งทั่วประเทศ ดอกเตอร์รอยนจิตดอน ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรกล่าวว่า มีเดียบ็อกซ์ มีความสามารถรายงานสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศปัจจุบันจากสถานีตรวจวัดทั่วประเทศ และยังสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ทั้งนี้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากศูนย์กลางต่างๆที่ท้องถิ่นสามารถเข้าถึงได้ ทำให้แต่ละท้องถิ่นสามารถวางแผนบริหารจัดการน้ำและรับมืออุทกภัยได้เอง กำนันผู้ใหญ่บ้านลั่นม็อบใหญ่ทั่วประเทศค้านกำหนดวาระตำแหน่ง ห้า ปี สมาชิกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยกว่า หนึ่งร้อย คน รวมตัวเรียกร้องให้ถอนร่างพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ออกจากการพิจารณาของรัฐสภา โดยมีจุดยืนไม่ให้มีการกำหนดวาระในการดำรงตำแหน่งกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ห้า ปี จากเดิมที่ไม่กำหนดวาระ รวมทั้งไม่ให้มีการเลือกตั้งตรง ทั้งนี้จะส่งตัวแทนเข้ายื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรี และประกาศชุมนุมเคลื่อนไหวทุกที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน และชุมนุมใหญ่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน โดยจะชุมนุมยืดเยื้อจนกว่าจะได้รับการตอบสนอง วสีภูเต็มเกียรติ ศูนย์ข่าวเพื่อชุมชน สำนักข่าวอิสรารายงาน